All New Yamaha Exciter หนึ่งห้าห้า เป็นรถที่สามารถขับขี่ใช้งานจริงได้ดีหรือไม่ ผมจะพาเพื่อนๆไปทดสอบขับขี่และรีวิวข้อมูลตัวรถอย่างละเอียด แน่นอนที่สุดว่าผมได้ทดสอบความเร็วสูงสุดของตัวรถไว้ด้วย กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้ ผมอ้นแชมเปี้ยนชิพจะพาเพื่อนๆมาชมรายละเอียดของเจ้า Yamaha Exciter หนึ่งห้าห้า ที่มาใหม่แบบ All New เลยนะฮะ ก็ในเรื่องการดีไซน์นะครับ ก็จะเห็นว่ามันมีความหล่อและดุดันขึ้นไปอีกขั้น ตั้งแต่หัวจรดท้าย โดยได้มีการนำคอนเซปต์ของรถสปอร์ตอย่างตระกูล R-Series มาใช้ในการออกแบบ ทำให้ตัวรถเนี่ยมีความพร้อมที่จะเอาไปใช้ในการขับขี่เร็ว เพราะว่ามีการออกแบบโดยใช้หลัก Aerodynamic ของ Sport Moped ซึ่งก็ถือว่าเป็นการดีไซน์ที่สอดรับกับในเรื่องของเครื่องยนต์ลูกใหม่ ที่มาในระดับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี โดยเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับจะมีแรงม้ามาให้ถึง สิบเจ็ดจุดเจ็ด แรงม้าเลยนะฮะระบบระบายความร้อนใช้การระบายความร้อนด้วยน้ำแบบเต็มระบบ ทั้งยังมีระบบวาล์วแปรผัน vva ที่มาพร้อมกับเกียร์ หก สปีด ลูกสูบก็ได้รับการขยายให้มีขนาดใหญ่ขึ้นด้วยเป็น ห้าสิบแปด มิลลิเมตร จากของเดิม ห้าสิบเจ็ด มิล ไม่เพียงเท่านี้ ทางค่ายยังได้ใส่ระบบ Assist Slipper Clutch มาให้ด้วย ช่วยให้ล้อไม่ล็อกในขณะที่เปลี่ยนเกียร์และลดความเร็วลงอย่างรวดเร็ว ทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยมีความมั่นใจในเวลาเข้าโค้งมากขึ้นให้อารมณ์และความรู้สึกเดียวกับรถสปอร์ต โดยจากการทดสอบพบว่ามันมีความแรงที่สามารถบิดได้อย่างสนุกมือเลยนะฮะ แต่ว่าความเร็วสูงสุดของรถเดิมๆที่ออกมาจากโรงงานจะมีให้เท่าไหร่ เราลองไปดูคำตอบด้วยการชมวิดีโอที่ผมได้ทดสอบ top speed กันเลยดีกว่าครับ ก็เนื่องจากว่าถนนที่ผมใช้ทดสอบความเร็วสูงสุดนี้ มันมีทางตรงที่ค่อนข้างจำกัดนะครับ ก็ผมคิดว่าถ้าเกิดได้มีโอกาสไปลองในทางตรงที่ยาวกว่านี้ และสามารถบิดคันเร่งแช่ได้ยาวๆกว่านี้ ผมว่า Exciter หนึ่งห้าห้า เนี่ย น่าจะทำความเร็วได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะฮะ แต่ไม่ว่าความเร็วสูงสุดจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หรือ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วก็ไม่ได้ใช่ปัญหานะ เพราะว่าผมก็เห็นช่างอินโดเนี่ยสามารถแต่ง Exciter รุ่นนี้ให้ทำความเร็วได้ถึงระดับ สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว ดังนั้นถ้าเกิดคุณคิดว่าอยากจะเพิ่มความเร็วสูงสุดให้กับตัวรถ ก็ย่อมสามารถนำรถไป modify ได้ตามต้องการเลยครับ จากที่ผมได้ลองขับขี่ Yamaha Exciter ทั้งตัวก่อนหน้าและรุ่นใหม่ล่าสุดนี้ ต้องบอกเลยนะครับว่าในเวอร์ชั่นใหม่นี้เนี่ยทางผู้ออกแบบได้สร้างรถตัวใหม่ให้สามารถขับขี่ควบคุมรถได้ง่ายยิ่งขึ้นกว่าเดิมไปอีก เริ่มจากการขึ้นไปคล่อมบนตัวรถเนี่ยก็พบเลยนะครับว่าความสูงระดับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตรของผมเนี่ยสามารถคล่อมลงบนตัวรถและเหยียบเท้าลงเต็มๆพื้นได้ทั้งสองข้างเลยนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยทางค่ายก็ยังได้ทำการออกแบบเฟรมใหม่ให้เป็นรูปตัว Y ที่มีน้ำหนักเบาเพิ่มประสิทธิภาพในการทรงตัวได้ดีขึ้นและแข็งแรงขึ้น นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาระบบช่วงท้ายจนถึงช่วงหน้าของตัวรถให้เป็นเส้นตรงขนานไปกับพื้น แทนที่จะเป็นรูปแบบหน้าทิ่มตูดเชิดเหมือนในเวอร์ชั่นก่อนหน้า ตรงนี้เนี่ยมันทำให้เราสามารถควบคุมรถได้ง่ายขึ้น แต่ในขณะเดียวกันนะครับ เราก็ยังสามารถควบคุม Exciter บนความเร็วสูงได้ เพราะมีการออกแบบจุดศูนย์ถ่วงให้อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวรถ เพื่อให้ตัวรถเนี่ยสามารถเกาะถนนได้ดีแม้ขับขี่บนความเร็ว แถมผู้ออกแบบเนี่ยยังได้ลดอาการหน้าแกว่งหรืออาการชกมวย ด้วยการเสริมเหล็กหรือตุ้มถ่วงน้ำหนักเข้าไปที่ด้านในแฮนด์บริเวณมือจับอีกด้วย นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีการคำนวณการทำงานต่างๆ ให้มีความสัมพันธ์กับโช้คหน้า telescopic ที่ถูกปรับระยะการยุบมาใหม่ โดยทำการเพิ่มระยะการยุบของโช้คหน้า ให้สามารถซับแรงสั่นสะเทือนได้ดียิ่งขึ้น ส่งผลให้มีความนุ่มนวลและเกาะถนนมากยิ่งขึ้น ส่วนทางด้านโช้คอัพหลังเนี่ยก็จะใช้แบบ monoshock ที่ได้รับการออกแบบตามหลักคันโนะเคียวกะ พร้อมส่วนป้องกันโช้คอัพที่แผงกันล้อหลังที่ทำงานร่วมกับสวิงอาร์มทำให้ช่วยลดแรงกระแทก และสามารถทรงตัวได้ดียิ่งขึ้นไปอีกระดับ All New Yamaha Exciter หนึ่งห้าห้า ได้รับการปรับโฉมใหม่ให้มีความทันสมัยตั้งแต่หัวจรดท้าย ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี รูปแบบใหม่ ให้ความส่องสว่างทุกการขับขี่ ด้วยไฟหน้า แอล อี ดี แบบแยกโคมไฟสูงและไฟต่ำ โดยไฟต่ำเนี่ยจะอยู่ที่ด้านบน ส่วนไฟสูงจะอยู่ที่ด้านล่าง แถมยังโดดเด่นด้วยไฟ Daytime Running Light พร้อมด้วยไฟท้ายดีไซน์ใหม่แบบ แอล อี ดี คือไฟท้ายเนี่ยมีความสวยมากเลยนะครับ เพราะว่าเป็นแบบเดียวกับในรถสปอร์ตอย่าง อาร์ วัน เลยนะฮะ ไม่เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าไฟท้ายรูปแบบนี้เนี่ยมันยังตอบโจทย์นักแต่งรถสายซิ่งได้เป็นอย่างดีด้วย เพราะว่าคนที่ชื่นชอบการแต่งรถเนี่ยจะสามารถเอาไปทำท้ายเปลือย หรือว่าใส่ท้ายสั้นได้ดูสวยดุอย่างแน่นอนเลยนะฮะ ส่วนไฟเลี้ยวจะเป็นแบบแยกชิ้นสไตล์สปอร์ต ด้านหน้าจอแสดงผล Full แอล ซี ดี Meter Design Sport ได้รับการออกแบบให้สวยทันสมัยมากยิ่งขึ้น แสดงฟังก์ชันการใช้งานที่ครบครันชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งเกียร์ วัดรอบ ความเร็ว เวลา ระดับน้ำมันเชื้อเพลิง และยังมีปุ่มสำหรับควบคุมหน้าจอที่มีอยู่ปุ่มเดียว บริเวณด้านล่างกึ่งกลางจอ ส่วนทางด้านถังน้ำมันเนี่ยก็ได้รับการอัปเกรดให้มีความจุมากยิ่งขึ้น เป็นขนาดความจุ ห้าจุดสี่ ลิตร จากเดิม สี่ ลิตร โดยจากการทดสอบนะฮะ พบว่าการเติมน้ำมันเต็มถังเนี่ยสามารถขับขี่ไปได้ไกลยิ่งขึ้น คือจะวิ่งได้ถึง สองร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรเลยทีเดียว โดยรถตัวนี้นะฮะจะรองรับน้ำมันแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า และ อี ยี่สิบ ด้วยนะครับ กุญแจเนี่ยจะเป็นกุญแจแบบที่ต้องเสียบเข้าเบ้า และมีระบบล็อกสองชั้นสำหรับป้องกันการโจรกรรม โดยจะมีมาให้ทั้งหมดสองดอกด้วยกันนะครับ ส่วนมือคลัตช์เนี่ยก็ได้รับการปรับใหม่นะ คือปรับมาให้อยู่ใกล้มือมากขึ้น สิบ มิลลิเมตร ช่วยให้ไม่ต้องกางนิ้วออกไปกำคลัตช์ไกล ตรงนี้เนี่ยทำให้เราสามารถบีบหรือเลี้ยงคลัตช์ได้ง่ายดายมากยิ่งขึ้นนะฮะ ทำให้ในเวลาที่เราต้องเลี้ยงคลัตช์ในการขับขี่ในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่นเนี่ยสามารถใช้คลัตช์ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนของยางเนี่ยก็จะใช้ยางยี่ห้อ Maxxis ที่มีความนุ่มและหนึบมากกว่าเดิม ทำให้การยึดเกาะเนี่ยสามารถทำได้ดีกว่ายางรุ่นก่อนหน้า และยังคงมีการใช้ล้อหลังขนาดใหญ่ตามแบบฉบับของ Exciter อีกเช่นเคย ในครั้งนี้เนี่ย All New Yamaha Exciter หนึ่งห้าห้า จะมีให้เลือกทั้งสิ้น สอง สีนั่นก็คือสีน้ำเงิน gp Blue ที่เป็นเฉดสีเดียวกับทีมแข่งของ Yamaha และสีดำ อาร์ ซี Black ที่ผมได้เอามาทดสอบขับขี่ในวันนี้ นอกจากนี้นะฮะทาง Yamaha ก็ได้ผลิต Accessory มาให้ผู้ที่ชื่นชอบการตกแต่งรถด้วย ไม่ว่าจะเป็นชุดเบรกมือหรือมือคลัตช์สีทอง ชุดจุกปิดแฮนด์สีทอง บังโคลนหลังสีดำ ชุดยึดแผ่นป้ายทะเบียน บังไมค์สปอร์ตสีควันบุหรี่ และกันลายสีดำ สรุปแล้วนะครับ All New Yamaha Exciter หนึ่งห้าห้า เนี่ย คือรถที่มีความเร็วแรงและสามารถขับขี่ได้ง่าย และทางค่ายเนี่ยก็ยังได้รับประกันรถทั้งคันเป็นระยะเวลา ห้า ปีหรือ ห้าหมื่น กิโลเมตรด้วย แต่ถ้าเพื่อนๆกำลังสงสัยว่าราคาวางจำหน่ายแต่ราคา หกหมื่นแปดพัน บาทนั้น จะคุ้มค่าหรือไม่ ตรงนี้เนี่ยหากเราลองไปเปรียบเทียบกับรุ่นก่อนหน้า ก็จะพบว่าในรุ่นนี้เนี่ยมีราคาที่สูงขึ้น สามพัน บาทด้วยกัน ซึ่งถ้าเกิดว่ามีคนบอกให้เราพยายามเอารถรุ่นก่อนหน้ามาบิ้วให้มีสมรรถนะเท่ากับรุ่นล่าสุด ได้งบเพียงแค่ สามพัน บาท ก็คงต้องบอกเลยนะครับว่าไม่มีทางทำได้อย่างแน่นอนนะฮะ ดังนั้นเนี่ยราคาที่เพิ่มมาเป็น หกหมื่นแปดพัน บาท จึงถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่า และหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมองหารถที่สามารถจบได้ในคันเดียว ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ซิ่งแบบสปอร์ต หรือว่าการขับขี่แบบครอบครัวในชีวิตประจำวัน Yamaha Exciter ก็ถือว่าเป็นรถที่สามารถตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คุณได้อย่างแน่นอน สำหรับคนที่สนใจเนี่ยก็สามารถดูตารางผ่อนได้ตรงนี้เลยนะฮะ แต่หากใครมองไม่ทันเนี่ยก็สามารถแคปหน้าจอเพื่อเก็บเอาไว้ดูได้นะครับ และทั้งหมดนั้นก็คือเรื่องราวการทดสอบ Yamaha Exciter หนึ่งห้าห้า ก็ถ้าเกิดใครชอบรถ Big Bike ของ Yamaha แต่ว่าก็อยากได้รถที่ขับขี่ง่ายๆนะ ก็สามารถไปดูวิดีโอรีวิว Yamaha T-Max ห้าหกศูนย์ ที่ผมเคยทำเอาไว้แล้วได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ในนี้เลยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะฮะ เพื่อที่เวลาทางช่องมีเนื้อหาโดนๆอะไรเงี้ย เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับและแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะฮะ นั่นก็คือช่วงคำคมท้ายคลิปนะครับ สำหรับช่วงคำคมท้ายคลิปของตอนนี้ ก็จะมีอยู่ว่าการดูคนดีนั้นแสนจะง่าย เพราะคนดีจะเนียนเป็นเนื้อเดียวกัน แต่ถ้าคนไม่ดีจะเป็นก้อนๆอยู่ที่ก้นแก้ว โอเคครับผม ยังไงก็ตามอย่าลืมมาพบกันใหม่อีกทีนึงในคลิปหน้านะครับ